อันนี้พูดฟัง อะไรดีจ้า มาจ้าลูกชิ้นทอดจ้าลูกชิ้น ลูกชิ้นอร่อยอร่อยจ้า เฮ้ย มาช่วยกันดึงหน่อย นี่นะจ้า นี่จ้า นี่จ้า อ่าพอแล้วนะ สวัสดีครับคุณตำรวจ วันนี้นะฉันจะมาขอแจ้งความพอดีฉันโดนโจรอ่ะชิงทรัพย์ฉันไป ฉันนะขายของอยู่ตรงเนี้ยเอเจใต้ตึกอ่ะมันกระชากฉันไปเลยอะฉันจะทำยังไงฉันไม่มีเงินเลยเนี่ย คุณตำรวจ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยว
แล้วคุณตำรวจจะทำดำเนินการยังไงฮะ
ดำเนินการให้ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเรียกฝ่ายมาตรวจสอบกันนะคะ
ฝ่ายอาญาไงคุณตำรวจจะทำงานเมื่อไหร่จะออกคดียังจะออกหมายจับไหม
ออกค่ะ คุณคือผู้ต้องหาเราได้รับหมายสารมา ไปลุกเดี๋ยวนี้
ลูกชิ้นทอดจ้า
โจรโจรได้แจ้งหมายความมา
อุ้ย นี่อะไรคุณตำรวจจับโจรมาให้แล้วเหรอโอ้โห
ใช่ค่ะ
มึงนี่นะ ไม่มีจะหาอะไร อุ้ยเดี๋ยวผมก็นับก่อนนะว่าเงินครบไหม
ใช่ค่ะ ครบแน่นอนค่ะ
โอ้ยขอขอบคุณตำรวจมากเลยนะคะที่นะที่แบบว่าคอยดำเนินเรื่องให้ดิฉันนะดิฉันนะก็ต้องอดอยากปากแห้งที่ต้องมาขายลูกชิ้นเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณคุณทำแบบนี้คุณไม่ถูกนะ คุณจะต้องทำงานอาชีพที่สุจริตคุณจะมาลักเล็กขโมยน้อยอย่างนี้มันไม่ได้ คุณต้องสงสารเด็กตาดำๆเนี่ย ฉันต้องมีลูกจะต้องเลี้ยงเนี่ย
เข้าใจไหม
ความผิดฐานชิงทรัพย์อยู่ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามเก้า มาตรา สามสามเก้า ผู้ใดชิงทรัพย์คือการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็ญว่าใช้กำลังประทุษร้ายทันที โดยต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ ห้า ปีถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท ถึง สองแสน บาท
สรุปเนื้อเรื่องละครเรื่องชิงทรัพย์ เป็นละครสะท้อนสังคมที่เล่าถึงความโลภ ความหลงผิด และผลลัพธ์จากการเลือกทำผิดกฎหมาย เรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มคนที่ต้องการหาทางลัดในการได้ทรัพย์สินโดยการก่อเหตุชิงทรัพย์ ตัวละครหลักบางคนมีเหตุผล เช่น ความยากจน หนี้สิน หรือความจำเป็น แต่บางคนเกิดจากความโลภและความอยากได้โดยไม่ลงแรง เหตุการณ์ชิงทรัพย์นำไปสู่ความขัดแย้ง การหลอกลวง การหักหลัง แม้แต่คนในกลุ่มเดียวกันเอง สุดท้ายความจริงถูกเปิดเผย ตัวละครที่ทำผิดถูกจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมาย เนื้อหาสะท้อนว่าความผิดอาญาไม่มีใครหนีพ้นได้ และการได้ทรัพย์สินมาโดยไม่สุจริตย่อมไม่ยั่งยืน